เบรุต เผยหายนะระเบิดเรือสารเคมี 2,750 ตัน ความประมาททำเมืองพัง วันที่ 4 สิงหาคม พศ 2563 เวลา 18:03 น.ตามเวลาท้องถิ่น เสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหว ทำลายล้างเมืองเบรุต เมืองหลวงของประเทศ Lebanon แรงระเบิดเทียบเท่ากับแผ่นดินไหวขนาด 3.3 แมกนิจูด ทำให้เกิดความเสียหายในรัศมีหลายกิโลเมตร อาคารบ้านเรือนพังราบเป็นหน้ากลอง ผู้คนเสียชีวิตกว่า 200 ราย บาดเจ็บอีกกว่า 6,500 คน และอีกกว่า 300 หมื่นคนต้องไร้ที่อยู่อาศัย แต่ที่น่าเศร้ากว่านั้นคือ ต้นเหตุของหายนะครั้งนี้ไม่ได้มาจากภัยธรรมชาติ หรือการก่อการร้าย แต่มาจากการสะสมแอมโมเนียมไนเตรตจำนวนมหาศาลถึง 2,750 ตัน ไว้ในโกดังเก็บของกลางที่ท่าเรือเบรุตเป็นเวลานานถึง 6 ปี โดยปราศจากมาตรการความปลอดภัยที่เหมาะสม เรื่องราวเบื้องหลังโศกนาฏกรรมครั้งนี้ คือการผสมผสานระหว่างความประมาทเลินเล่อ การทุจริต และความไร้ประสิทธิภาพของระบบราชการ ซึ่งนำไปสู่การสูญเสียครั้งใหญ่ ที่เปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของเบรุตไปตลอดกาล เพื่อที่จะเข้าใจถึงเหตุการณ์ระเบิดที่ท่าเรือเบรุตอย่างถ่องแท้ เราจำเป็นต้องย้อนกลับไปสำรวจบริบททางประวัติศาสตร์ เศรษฐกิจ และการเมืองของ Lebanon ประเทศเล็กๆ ที่ตั้งอยู่บนชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนแห่งนี้ ต้องเผชิญกับความท้าทายมากมายตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา ตั้งแต่สงครามกลางเมืองที่ยาวนาน พศ 2518 ถึง 2533 ไปจนถึงความขัดแย้งทางการเมืองที่รุนแรง และการแทรกแซงจากต่างชาติ Lebanon เป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางศาสนาและชาติพันธุ์สูง ซึ่งเป็นทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนในเวลาเดียวกัน ความแตกต่างทางวัฒนธรรม และความเชื่อที่หลากหลายนำไปสู่ความขัดแย้งและความแตกแยกทางการเมืองอยู่บ่อยครั้งทำให้การบริหารประเทศเป็นไปอย่างยากลำบาก ในช่วงก่อนเกิดเหตุระเบิด Lebanon กำลังเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจครั้งรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศ ค่าเงิน Lebanon ร่วงลงอย่างฮวบฮาบ อัตราเงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และประชาชนจำนวนมากตกงานและยากจน สถานการณ์ทางการเมืองก็ไม่มั่นคง รัฐบาลเผชิญกับแรงกดดันอย่างหนักจากประชาชน ที่ออกมาประท้วงเพื่อเรียกร้องให้มีการปฏิรูปทางการเมืองและเศรษฐกิจ ความไม่พอใจของประชาชนต่อรัฐบาลเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากความล้มเหลวในการแก้ไขปัญหาต่างๆ และการทุจริตที่ฝังรากลึกในระบบราชการ ท่าเรือเบรุตซึ่งเป็นท่าเรือหลักของ Lebanon มีบทบาทสำคัญในการนำเข้าและส่งออกสินค้าต่างๆ ท่าเรือแห่งนี้เป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญของประเทศ และเป็นศูนย์กลางการค้าที่เชื่อมโยง Lebanon กับประเทศอื่น ๆ ทั่วโลก อย่างไรก็ตาม ท่าเรือเบรุตก็เป็นที่ทราบกันดีว่า มีการทุจริตและขาดประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ สินค้าที่นำเข้าและส่งออกผ่านท่าเรือแห่งนี้ มักจะถูกตรวจสอบอย่างไม่เข้มงวด และมีการหลีกเลี่ยงภาษีเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง เรือสินค้า MV Rosos ซึ่งเป็นเรือบรรทุกสินค้าสัญชาติมอลโดวา เดินทางมาถึงท่าเรือเบรุตในเดือนพฤศจิกายน พศ 2556 เรือลำนี้บรรทุกแอมโมเนียมไนเตรตจำนวน 2,750 ตัน ซึ่งเป็นสารเคมีที่ใช้ในการผลิตปุ๋ยและวัตถุระเบิด เรือลำนี้กำลังเดินทางจากประเทศจอร์เจียยังประเทศโมซัมบิก แต่เนื่องจากปัญหาทางเทคนิค และข้อพิพาททางกฎหมาย เรือจึงถูกยึดไว้ที่ท่าเรือเบรุต และสินค้าแอมโมเนียมไนเตรตจำนวนมหาศาล ก็ถูกเก็บไว้ในโกดังเก็บของกลางหมายเลข 12 โดยไม่มีมาตรการความปลอดภัยที่เหมาะสม ตลอดระยะเวลา 6 ปี ที่แอมโมเนียมไนเตรตถูกเก็บไว้ในโกดังดังกล่าว มีการส่งหนังสือและรายงานหลายฉบับ ไปยังหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง เพื่อเตือนถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้น หากสารเคมีดังกล่าวถูกเก็บรักษาไว้ในสภาพที่ไม่ปลอดภัย อย่างไรก็ตาม ไม่มีหน่วยงานใดดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง มีการเสนอให้ย้ายแอมโมเนียมไนเตรตไปยังที่อื่น หรือขายทอดตลาด แต่ข้อเสนอดังกล่าวก็ไม่ได้รับอนุมัติ ในวันที่ 4 สิงหาคม พศ 2563 เกิดเพลิงไหม้ในโกดังเก็บของกลางหมายเลข 9 ซึ่งอยู่ใกล้กับโกดังเก็บแอมโมเนียมไนเตรต เพลิงไหม้ลุกลามอย่างรวดเร็วไปยังโกดังเก็บแอมโมเนียมไนเตรต และในเวลา 18:03 นาทีก็เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ แอมโมเนียมไนเตรตจำนวน 2,750 ตัน ระเบิดขึ้นพร้อมกัน ทำให้เกิดแรงระเบิดมหาศาลที่ทำลายล้างเมืองเบรุต แรงระเบิดทำให้เกิดคลื่นกระแทกที่แผ่ขยายออกไปในรัศมีหลายกิโลเมตร อาคารบ้านเรือนพังราบเป็นหน้ากลอง กระจกแตกกระจาย และรถยนต์ถูกพลิกคว่ำ เสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วเมืองเบรุต ผู้คนแตกตื่นวิ่งหนีเอาชีวิตรอด ท้องฟ้าเต็มไปด้วยควันและฝุ่นละออง โรงพยาบาลต่างๆ เต็มไปด้วยผู้บาดเจ็บ และหน่วยกู้ภัยทำงานอย่างหนักเพื่อค้นหาผู้รอดชีวิตที่ติดอยู่ใต้ซากปรักหักพัง ภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นเป็นภาพที่น่าสลดใจและยากที่จะลืมเลือน เหตุการณ์ระเบิดที่ท่าเรือเบรุตได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปกว่า 200 ราย บาดเจ็บอีกกว่า 6,500 คน และทำให้ประชาชนกว่า 300,000 คนต้องไร้ที่อยู่อาศัย อาคารบ้านเรือนหลายพันหลังได้รับความเสียหายหรือพังพินาศ แรงระเบิดยังทำให้ท่าเรือเบรุตซึ่งเป็นท่าเรือหลักของประเทศ ได้รับความเสียหายอย่างหนักทำให้การนำเข้าและส่งออกสินค้าเป็นไปอย่างยากลำบาก หลังเกิดเหตุระเบิด รัฐบาล Lebanon ได้ประกาศภาวะฉุกเฉิน และขอความช่วยเหลือจากนานาชาติ หลายประเทศทั่วโลกได้ส่งความช่วยเหลือด้านต่างๆ มายัง Lebanon ทั้งความช่วยเหลือทางการแพทย์ อาหาร และที่พักอาศัย เหตุการณ์ระเบิดที่ท่าเรือเบรุตไม่เพียงแต่สร้างความเสียหายทางกายภาพเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบทางจิตใจต่อผู้คนจำนวนมาก ผู้รอดชีวิตหลายคนต้องเผชิญกับภาวะเครียดหลังเหตุการณ์ Post Traumatic Stress Disorder PTSD และความวิตกกังวล ซึมเศร้า บุคคลสำคัญหลายคนมีบทบาทสำคัญในเหตุการณ์ระเบิดที่ท่าเรือเบรุต ไม่ว่าจะเป็นในทางบวกหรือทางลบ ฮัสซัน ดีอาบ นายกรัฐมนตรี Lebanon ในขณะนั้น ซึ่งประกาศลาออกจากตำแหน่งหลังจากเกิดเหตุระเบิด เนื่องจากการตอบสนองต่อวิกฤตการณ์ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก มิเชล อาอูน ประธานาธิบดี Lebanon ในขณะนั้น ซึ่งถูกกล่าวหาว่าละเลยต่อคำเตือนเกี่ยวกับอันตรายของแอมโมเนียมไนเตรต เจ้าหน้าที่ท่าเรือเบรุต เจ้าหน้าที่หลายคนที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการท่าเรือเบรุต ถูกจับกุมและสอบสวนในข้อหาประมาทเลินเล่อ หน่วยงานศุลกากร หน่วยงานที่รับผิดชอบในการตรวจสอบและจัดการสินค้าที่นำเข้าและส่งออก ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าขาดประสิทธิภาพในการทำงาน ทีมกู้ภัยและอาสาสมัคร กลุ่มคนที่ทำงานอย่างหนัก เพื่อค้นหาผู้รอดชีวิต และช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุระเบิด เหตุการณ์ระเบิดที่ท่าเรือเบรุตส่งผลกระทบต่อโลกในหลายด้าน ผลกระทบต่อ Lebanon เหตุการณ์นี้ทำให้วิกฤตเศรษฐกิจและการเมืองใน Lebanon รุนแรงยิ่งขึ้น ประชาชนจำนวนมากสูญเสียความเชื่อมั่นในรัฐบาล และเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ผลกระทบต่อภูมิภาค เหตุการณ์นี้ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในภูมิภาคตะวันออกกลาง Lebanon เป็นประเทศที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ และความไม่มั่นคงใน Lebanon อาจส่งผลกระทบต่อประเทศอื่น ๆ ในภูมิภาค ผลกระทบต่อทั่วโลก เหตุการณ์นี้ทำให้ทั่วโลกตระหนักถึงอันตรายของอันตรายการเก็บรักษาสารเคมีอันตรายในสภาพที่ไม่ปลอดภัย และเรียกร้องให้มีการปรับปรุงมาตรการความปลอดภัยในการจัดการสารเคมี จากเหตุการณ์ระเบิดที่ท่าเรือเบรุต เราได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญหลายประการ ความสำคัญของความโปร่งใสและความรับผิดชอบ เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของมีระบบราชการที่โปร่งใสและมีความรับผิดชอบ หากมีการตรวจสอบและถ่วงดุลอำนาจอย่างมีประสิทธิภาพ อาจจะสามารถป้องกันไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมเช่นนี้ได้ ความสำคัญของมาตรการความปลอดภัย เหตุการณ์นี้เน้นย้ำถึงความสำคัญของมีมาตรการความปลอดภัยที่เข้มงวดในการจัดการสารเคมีอันตราย หากมีการปฏิบัติตามมาตรฐานความปลอดภัยอย่างเคร่งครัด อาจจะสามารถป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้ ความสำคัญของการบริหารจัดการวิกฤต เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการมีแผนการบริหารจัดการวิกฤตที่มีประสิทธิภาพ หากมีแผนการรับมือเหตุฉุกเฉินที่ชัดเจน อาจจะสามารถลดผลกระทบจากภัยพิบัติได้ ความร่วมมือระหว่างประเทศ เหตุการณ์นี้เน้นย้ำถึงความสำคัญของความร่วมมือระหว่างประเทศ ในการให้ความช่วยเหลือแก่ประเทศที่ประสบภัยพิบัติ การได้รับความช่วยเหลือจากนานาชาติ สามารถช่วยให้ประเทศที่ได้รับผลกระทบ สามารถฟื้นตัวจากวิกฤตการณ์ได้เร็วขึ้น เหตุการณ์ระเบิดที่ท่าเรือเบรุตเป็นโศกนาฏกรรมที่เกิดจากความประมาทเลินเล่อ ความทุจริต และความไร้ประสิทธิภาพของระบบราชการ เหตุการณ์นี้เป็นบทเรียนราคาแพงที่เตือนให้เราตระหนักถึงความสำคัญของการมีระบบการบริหารจัดการที่ดี การปฏิบัติตามมาตรการความปลอดภัย และการมีความรับผิดชอบต่อสังคม เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงเช่นนี้ขึ้นในอนาคต การฟื้นฟูเมืองเบรุตและเยียวยาจิตใจของผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ จะต้องใช้เวลาและความพยายามอย่างมาก แต่ด้วยความมุ่งมั่นและความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เราสามารถสร้างเบรุตให้กลับมาเป็นเมืองที่สวยงามและปลอดภัยได้อีกครั้ง ถึงแม้เวลาจะผ่านไปหลายปี เหตุการณ์ระเบิดที่ท่าเรือเบรุตยังคงเป็นบาดแผลในใจของชาว Lebanon และเป็นเครื่องเตือนใจถึงความสำคัญของการเรียนรู้จากอดีต เพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่าสำหรับ Lebanon และโลกของเรา